ตัวเขาอะ เป็นคนที่บางครั้งอะ โลเลนะสองดาบเนี่ย จะทำอะไรอะจะต้องคิดแล้วคิดอีกหรือสิ่งที่เขาตัดสินใจอะ มันมักที่จะต้อง มีการกลับไปกลับมาเดี๋ยวก็จะตัดสินใจในรูปแบบนี้เดี๋ยวก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง หรือคำพูดของเขาอ่ะมันจะ ไม่แน่ไม่นอนอ่ะแล้วแต่ตามอารมณ์ของเขา แต่เขาเป็นคนที่มาพร้อมกับโชคที่ดีนะ Wheel of Fortune หรือการที่เขามารู้จักกับคุณอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันมีในเรื่องราวของความเกี่ยวข้องกันการวนกลับ แล้วเป็นคนที่รักตัวเองค่อนข้างดีไพ่9เหรียญน่ะรักตัวเองเป็นดูแลตัวเองได้ดี ขยันเก็บเงินขยันทำงาน สร้างอนาคต แล้วก็มองถึงในเรื่องราวของพลังงานบวก เขาเป็นคนที่มีพลังงานบวกเยอะไพ่ของเขาเนี่ยโดยสรุปเนี่ย มันมีแต่ไพ่ positive หมดเลยนะมีแต่เพียง2ดาบแค่นั้นน่ะ ที่เป็นคนที่ลังเลนะคะ นอกนั้นน่ะเป็นไพ่ดีหมดเลยแล้วก็เป็นไพ่ที่ดีสำหรับตัวเขาเองล้วนๆ โชคชะตาก็เข้าข้างเขาอีกต่างหาก ขอดูลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเป็นเช่นไร6ดาบ10ดาบ The Sun 9ดาบแล้วก็ The Hermit ความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีแต่ในเรื่องราวของการใช้ความคิดมากกว่าการกระทำ เพราะด้วย6ดาบนั้นบ่งบอกว่าหนทางระหว่างคุณกับเขาเนี่ยการเดินทาง ถึงจะได้เจอกัน หรือเป็นคนที่มีภารกิจค่อนข้างมากทั้งคุณและเขาเนี่ย ผ่านในเรื่องราวของความผิดหวังความเสียใจ แล้วก็เยียวยาตัวเองมาได้ ในระดับหนึ่งแล้วเหลือแต่เพียง กลายเป็นคนคิดมาก แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูง9ดาบแล้วก็ The Hermit เนี่ยบ่งบอกว่าเขาอาจจะมีความเป็น introvert นิดๆแต่ไม่ใช่ introvert แบบ ที่ไม่เอาใครขนาดนั้นนะ introvert แบบ ถ้าเรื่องงานที่มันจำเป็นจะต้องพบเจอผู้คนก็พบเจอแต่ถ้าความสุขส่วนตัวก็จะใช้อยู่กับตัวเองเท่านั้นเอง แล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้ทิศทางมันดีนะมันเริ่มต้นได้ดีมากนั่นหมายความว่า เวลาการพูดคุยกันของคุณกับเขาอะช่วงเริ่มต้นอะ มีการคุยกันเป็นแบบแชทสดๆน่ะ คุยมาถามมาตอบไปอะไรอย่างเงี้ยอยากรู้เรื่องราวของกันและกัน อยากที่จะรู้จักกันมากขึ้น แล้วก็ตัวคุณอาจจะมีความรู้สึก เริ่มมีความหวัง <laughs> กับความสัมพันธ์ครั้งนี้มันดีนะมันเริ่มต้นดีจังเลย แล้วยังไงแล้วพอสักระยะหนึ่ง เขาก็นิ่งเข้ากลีบเมฆไปเดี๋ยวคุยบ้างเดี๋ยวไม่คุยบ้าง นั่นเกิดภาวะของอาการของเขาคือความคิดมาก พอเขาเริ่มที่จะรู้สึกดีกับคุณน่ะ หรือเขาเริ่มที่จะรู้จักคุณในระดับหนึ่งแล้ว เขาก็จะกลับไปอยู่โหมดเดิม โหมดเข้าถ้ำของเขา โดยการที่ปิดกั้น บางคนก็มีการที่ ไม่ให้คุณได้รู้เรื่องราวของเขา แต่เขาอยากจะรู้เรื่องราวของคุณ หรือการติดต่อสื่อสารจะเป็นฝ่ายเขาเท่านั้นน่ะ ที่จะเป็นฝ่ายติดต่อคุณ คุณไม่สามารถที่จะรู้ได้เลย ว่าถ้าเขาไม่ติดต่อมาคุณจะติดต่อเขาได้อย่างไรนะ 10ถ้วย ความสัมพันธ์เนี้ย ทั้งคู่อะคาดหวังนะ ถ้าจะมีความรักครั้งใหม่อ่ะ ขอให้ได้มีความ เป็นครอบครัว การไปเป็นแบบ ความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้ง แล้วก็เหนียวแน่น แบบผูกพันกันเยอะๆอ่ะ ไม่ใช่รักๆเลิกๆมาๆหายๆ แต่ตัวเขาอ่ะเป็น <laughs> เพราะตัวเขามันมีความคิดเยอะมาก บางครั้งอ่ะ เรื่องอะไรยังไม่มาถึงเขาก็คิดไปก่อนแล้ว อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าเขามองว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันดีนะ แต่เขาก็จะมองเผื่อภาพแผนสองว่า แล้วถ้าเกิดมันเป็นไปไม่ได้เนี่ย มันจะทำให้ เกิดเรื่องราวของการที่ไม่ได้ไปต่อหรือเปล่า หรือจะต้องหมางใจกันไปเลย ไม่ได้พบไม่ได้เจอกันอีก แต่ถ้ามันดีอ่ะ มันไม่แปลกหรอก ไพ่10ถ้วยเนี่ย มันก็มีคุณอยู่ในนั้นน่ะ แล้วเขาก็อยากที่จะมีความสุขสดชื่นแบบ มีครอบครัวมีลูกมีเต้าอะไรแบบนั้นน่ะ คุณก็คิดคล้ายๆกันกับเขาอ่ะ ถ้าเขาดีอ่ะ คุณก็อยากเริ่มต้นกับเขา แต่สิ่งที่คุณได้นั่นก็คืออะไร การที่คุณ จะต้องคอยระมัดระวังตัวเองว่าอย่าเพิ่งไปรู้สึกกับเขาเยอะ เพราะเขายังไม่ได้แสดงออกอะไรกับคุณมากขนาดนั้นเลย นี่คือความรู้สึก ในส่วนหนึ่งของจิตใจคุณ แต่ความรู้สึกลึกๆแล้วอ่ะ มัน ล้นมามากแล้วกับความรู้สึกที่ดีให้กับเขาอ่ะ อยากพบ อยากเจอ อยากได้คุย อยากได้เห็นหน้า มีความสุขสุดๆน่ะ เพราะว่า คุณ มีอะไรที่ตรงกัน กับเขานะ ตัวเขาก็รู้สึกแบบนั้น แต่เขาเลือกที่จะไม่แสดงออก ไพ่ Two of Cups อ่ะ เหมือนกับมีพลังงานของความเป็นคู่เกิดขึ้น แต่ความเป็นคู่ครั้งนี้ มันมีในเรื่องราวของความห่าง การห่าง การปิดกั้นความรู้สึกตัวเอง หรือการพยายามที่จะปฏิเสธความรู้สึกว่า ตัวคุณน่ะ ไม่น่าที่จะ สนใจเขาหรือตัวคุณอะมีอะไรที่โดดเด่นกว่าเขา เขาก็แอบมองแล้วก็ด้อยค่าตัวเองด้วยซ้ำว่า คุณจะชอบคนแบบเขาจริงๆได้เหรอ เพราะเขามีจุดเสียนั่นก็คือการที่ไม่หวาน จีบคนไม่เป็น แสดงออกซึ่งความรักก็ไม่เป็น แล้วก็ไม่เคยคิดจะทำอีกต่างหาก เพราะเขานี่ไงไพ่คิงถือดาบ มีความเป็นอีโก้ค่อนข้างสูง นั่งบัลลังก์คือจะไม่ทำงานอะไรทั้งนั้นน่ะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ เพราะคิดว่าถ้าทุกอย่างมันจะใช่อ่ะ มันก็จะเข้ามาหาเขา ในวันที่เขาอ่ะ ไม่ต้องทำอะไรเยอะๆ เคยแต่มีคนที่นำเสนอให้กับเขาจนเขาเคยตัวไง ว่าถ้าเขาอยู่เฉย เดี๋ยวคุณก็ต้องแสดงออกให้เขาได้รู้คำตอบ แต่ตัวคุณก็ดีอย่างนะ ทั้งๆที่ก็อยากรู้ว่าเขารู้สึกไง แต่คุณก็เลือกที่จะไม่แสดงออก ก็กักเหมือนกัน แล้วความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงต่อไป 4 ไม้ 3 ไม้ The Empress Justice Queen ถือดาบ เหมือนกับตัวคุณอะ เริ่มที่จะเห็นว่าเขาอะ หันหลังให้กับคุณก่อน ตอนแรกๆเข้ามาแบบจริงจังจริงจังเลยอะแล้วก็ค่อยๆเฟดออกไปคุยน้อย ถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบ หรือเว้นระยะเวลาตอบนานมาก จนคุณจับสังเกตได้ว่า เขาคงรู้จักเราพอสมควรแล้ว และมันก็คงไม่มีอะไรที่น่าดึงดูดใจสำหรับเขา เขาก็เลยอาจจะมองหาคนคุยใหม่ หรือไปโฟกัสเรื่องอื่นแทนคุณก็ได้ คุณก็ยิ่ง รู้สึกโอเคได้ ฉันก็จะกลับมามีคุณค่าของฉันในรูปแบบเดิม โดยปกติฉันก็ไม่ได้ว่าอยากที่จะเข้าหาใครก่อนถึงกับขนาดนั้น แต่เธอมาทรงดีกับฉันก่อนนี่ ฉันก็ตอบแทนให้ในสิ่งที่ฉันควรจะทำ แต่ถ้าฉันได้รับรู้ว่าเธอไม่ได้รู้สึกกับฉันน่ะ และจะออกแนวรำคาญ ฉันก็จะตัดเหมือนกัน และฉันก็จะทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าถูกใจ ควีนถือดาบกับ Justice นี่นะ คมเฉียบเด็ดขาดอย่างมากๆ ไม่ไปก็คือไม่ไป ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ความมั่นคงความรักไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว มันสามารถมีได้อีก ในวันที่ตัวคุณตาสว่าง ตัวคุณได้รับรู้ถึงความรู้สึกที่แท้จริงว่า โอเค เขาไม่ได้คิดแบบเรา ก็ไม่เป็นไร แล้วเขาคิดแบบไหนอะ 4 เหรียญ 9 ไม้ 6 เหรียญ คิงถือเหรียญ 1ไม้ จริงๆตัวเขาเนี่ย เขาอะ มีความรู้สึกว่า เขาหึงหวงคุณด้วยนะ ทั้งๆที่ก็ไม่ได้มีสถานะ แล้วก็ไม่ได้เป็นอะไรกันน่ะ แล้วก็พยายามที่จะต่อต้านความรู้สึกของตัวเอง จะไปหึงหวงทำไม ไม่ได้เป็นอะไรกัน แต่เขาส่องคุณหนักมากนะ ช่วงเวลาที่ไม่ได้คุยกันน่ะ คุณมองว่าเขาไม่ได้สนใจหรืออะไร เขาส่องคุณโดยตลอด เขาอยากรู้เรื่องราวของคุณน่ะ และพอระยะหลังเนี่ย ตัวคุณเริ่มที่จะอยู่ได้ แล้วก็มีงานยุ่งงานเยอะ ไม่ได้โฟกัสเขาอะ เขายิ่งกลับมองว่า เฮ้ย แบบ คุณนี่มีคุณค่าจริงๆนะ คุณไม่ได้เป็นอะไรอย่างที่เขาคิดเอาไว้อะ ก่อนหน้านั้นนะ เขาคิดว่าคุณเป็นยังไง สามดาบ น่าจะกระวนกระวาย น่าจะต้องตามหาเขา หรือพูดคุยกับเขา หรือโฟกัสเขามาก เพราะเขาอะโปรไฟล์ดี เขามีความสำเร็จรออยู่ เขาเป็นอะไรที่ใครๆก็ต้องการ อยากจะเอาชนะจิตใจ แต่ด้วยตัวคุณ คุณก็ปล่อยชิลเลย ไม่ติดต่อมาก็ไม่ติดต่อกลับ นิ่งกลับ ทีนี้มันก็เลยทำให้เขาได้รับคำตอบอย่างแท้จริงว่า คุณ ไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิด แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปอ่ะ 5เหรียญ 1เหรียญ 7เหรียญ Page of Cup 1ดาบ เนี่ยแหละ อาจจะเป็นจุดที่เขาอาจจะต้องชะงักไปพักหนึ่ง แล้วก็กลับไปทบทวนว่า ทำไมเขาจะต้องรู้สึกถึงคุณด้วยอ่ะ ในวันที่ตัวคุณเปลี่ยนไปอ่ะ และเขาก็ยังอยากที่จะได้ความรู้สึกดีๆจากคุณอีก เพราะเอาเข้าจริงอ่ะ การที่เขาอ่ะมีกำลังแรงใจในการทำงาน แล้วก็ ดู มุทะลุดุดัน <laughs> อย่างนั้นอ่ะ ในใจลึกๆอ่ะ มันมีความ นอยเกิดขึ้นนะ ในวันที่ตัวคุณไม่ได้มอบคุณค่าพวกนั้นอ่ะ ให้กับเขาแล้วอ่ะ แต่การที่เขาแสดงออกแบบไม่ได้สนใจคุณหรืออะไรอย่างนั้นอ่ะ มันเป็นแค่ภาพลวงตาเฉยๆ เพราะคนที่มีอีโก้ส่วนมากแล้วอ่ะ เขาน่าจะมีจุดด้อยหรือจุดที่ ปม ปัญหาสักอย่างเนี่ย ที่ทำให้เขาอ่ะจะต้องทำตัวเองอ่ะ ให้แกร่ง เพื่อจะได้ลบเลือนภาพตรงนั้นออกไป โดยเฉพาะการให้กำลังใจตัวเองว่าฉันจะต้องอยู่ได้ ฉันจะต้อง ไม่ง้อใครแบบนั้น แล้วพอคุณตัดสินใจที่ว่าคุณจะไม่อยู่แล้วอ่ะ ตัวคุณอ่ะ จริงๆแล้วอ่ะ จะไม่อยู่จริงๆหรือเปล่า หรือแค่คิดว่าออกไปก่อนแล้วเหนื่อยอ่ะ จริงๆคุณเป็นควีนถือเหรียญน่ะ คุณก็แค่กลับมาอยู่ในพื้นที่ของคุณน่ะ ยังไม่ได้คิดไปไหนอ่ะ แต่ก็ไม่เข้าหาเขาละ จะไม่ทักหา จะไม่พูดคุย จะไม่ทำอะไร จะไม่พยายาม จะไม่ต้องหา topic จะไม่ต้องหาเรื่องถาม ในความไม่เข้าใจก็ปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ต้องเข้าใจก็ได้ แล้วคุณก็มองว่า เขาก็คงจะรู้สึกสบายใจมากขึ้นกับการที่คุณน่ะ ไม่ไปตามหาเขา แต่เขาจะเป็นไง The Moon รู้สึก ไม่สบายใจกังวลใจ นั่งไม่ติดอยู่ไม่สุข King of Cup เริ่มที่จะกระวนกระวายนึกถึงผู้หญิงเก้าถ้วย ผู้หญิงที่ดูดี ผู้หญิงที่เคยทำให้เขามีความสุข แล้วก็แอบระแวงด้วยว่า คุณตัดเขาแล้วใช่ไหม หรือว่าคุณกำลังที่จะไปชัดเจนกับใคร นี่คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ แล้วเขาจะทำยังไงอะในวันที่ตัวคุณไม่อยู่แล้ว ควีนถือไม้ ไนท์ถือเหรียญ ไพ่พระนะคะ ไพ่พินเทศ แล้วก็10เหรียญ นั่นแสดงว่าตัวเขาอาจจะไปพึ่งสายมูเตลูอะไรสักอย่างหนึ่งว่า ยังไงซะขอให้เขาอะ ได้ เข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้ง หรือให้คุณอะได้เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจ กลับกลายมาเป็นผู้หญิงที่มี passion คนเดิมได้ไหม ผู้หญิงที่จะไม่ทำให้เขารู้สึกสับสนว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ หรือคุณจะทำอย่างไร เพราะตอนนี้เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขามองคุณไว้แต่ก่อนเนี้ยมันมองผิด เขามองว่าคุณจะต้องเข้าหาเขาในวันที่เขาไม่ได้ติดตามคุณ หรือคุณจะต้องเอาชนะใจเขาให้ได้ เพราะอยากได้ความสัมพันธ์เนี้ยเป็น long term relationship หรือคุณน่ะมีใจให้กับเขามากกว่าที่เขามีใจให้กับคุณ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างผิดโผมันเข้าตัวเขาหมด กลับกลายเป็นตัวเขานั่นแหละ ที่อยากเข้ามาเป็นความสัมพันธ์กับคุณแบบ เนิ่นนานแล้วก็ยั่งยืนอ่ะ ตอนนี้นะ ถ้าคุณไม่อยู่แล้วอ่ะเขาเฝ้ารอนะ เฝ้ารอสัญญาณ เฝ้ารอดูว่าเมื่อไหร่คุณจะกลับมา แบบพยายามข่มใจไม่ตาม ไม่ตาม จะต้องนั่งนิ่งให้ได้ เรามีงานอะไรเราก็ทำของเราสิ คุณจะหายไปไหนก็เรื่องของคุณสิ คุณจะจบเหรอ ก็จบไปสิ แล้วทำไมจะต้องมานั่งนึกถึงควีนถือถ้วย ก็ในเมื่ออยากจบก็จบใช่ไหม มานั่งนึกถึงทำไม เนี่ยคำตอบ The Lover รักไง Death อยากเริ่มต้นใหม่ อยากปรับเปลี่ยนตัวเองใหม่ โละหมดเลย อะไรที่ไม่ดี อะไรที่ไม่ใช่ ยอมรับกับความผิดพลาด ว่าเขาอะมองคุณผิด และเขาก็รู้สึกว่าตัวคุณอะ ยิ่งไม่เข้าหาเขา ยิ่งออกห่างจากเขาอะ คุณยิ่งดูมีคุณค่ามากๆ มันคล้ายๆกับอารมณ์คนที่เคยมีของดีๆอยู่กับตัวใช่ไหม แล้วไม่ได้เห็นคุณค่า พอวันที่หายไปหรือหลุดไปอะ โคตรเสียดายอะ แล้วก็อยากที่จะได้สิ่งนั้นกลับมา เขาได้ตัดสินใจว่า เขาจะต้องตามคุณและไพ่หนึ่งดาบแล้วก็ The World ไม่ว่าจะเป็นการส่อง ถามจากเพื่อนร่วมงานหรือถ้าทำงานด้วยกัน หรือถามจากญาติพี่น้องถ้ารู้จักกัน หรือไปตามหาคุณในสถานที่ที่เคยได้พบได้เจอ หรือถ้ายังไม่ได้พบได้เจอเนี่ย เขาน่าที่จะใช้ในลักษณะที่ จิตดลบันดาลน่ะ การถามตอบในจิตน่ะว่าเขาควรทำอย่างไรต่อไป แต่เขาจะส่องคุณน่ะเป็นหลักแหละเพื่อเขาจะได้เจอคุณเขาจะได้รู้ว่าตอนนี้คุณมีใครอยู่หรือเปล่า ตอนนี้เขาเบื่อมากเลยนะ กับวันที่ไม่มีคุณน่ะแต่ก่อนเนี่ยรู้สึกดีมีความสุขเดี๋ยวจะต้องทำนู้นทำนี้ทำทุกอย่างคุยกับคนนู้นคุยกับคนนี้ ยกเว้นคุยกับคุณอะไรที่คุณเคยขอจะไม่ทำแต่คนอื่นไม่ขอเขาทำ อะไรทุกอย่างเขาจะทำในลักษณะตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณต้องการแต่ตอนนี้ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรเขาจะทำให้ โดยที่ไม่ต้องร้องขอ และเขาก็จะ อยากชนะใจคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ทั้งๆที่ก็รู้นะมันอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็ได้5ดาบมันมีความรู้สึกไม่มั่นใจอยู่ในนั้นแล้วก็แอบกลัวเสียใจผิดหวังด้วย เนี่ยแหละคือสิ่งที่เขาจะทำกับคุณ ไปดูไพ่ความรู้สึกนะคะ เขาบอกว่าเขาอยากเริ่มต้นเป็นครอบครัวกับคุณน่ะ มีอะไรหลายอย่างที่คุณกับเขาคล้ายกันเขาตัดสินใจแล้วเขาอยากเก็บคุณไว้นั่นแสดงว่าเขาเห็นคุณค่าของคุณและเขาก็รักคุณมากเขาอยากที่จะไปต่อกับคุณ ในวันที่ตัวคุณอาจจะไม่ได้รู้สึกแบบนั้นกับเขาแล้วก็ได้นะคะ ไพ่ไฮเดนก็จะมาบอกว่าการตัดสินใจที่คลุมเครือภาพลวงตาแต่ก่อนเขาเป็นแบบนั้น ไม่กล้าทำ ทั้งๆที่ใจก็รู้อยู่ว่าเขาต้องการคุณเขาจะทำอะไรที่ตรงกันข้าม เขาเป็นคนที่เข้าใจยาก ทัศนคติอะไรต่างๆเนี่ย มันก็มีตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้าง แต่เขารู้เลยว่าคุณอะเป็นน้ำหล่อเลี้ยงในชีวิตของเขาได้ดีอะ พอเอาเข้าจริงอะคุณไม่ได้สนใจเขาแล้วอะ เขาก็รู้สึกว่าเขาอะชีวิตเหมือนขาดสิ่งที่สำคัญไป จากวันที่เคยมีอยู่แล้วไม่ได้เห็นคุณค่านั่นเองนะคะ ไปดูตัวอักษรที่เกี่ยวข้อง L London Y YouTube QQ10 นะคะ N Norway K Kingdom W W United C China S ฮ่องกง J Japan ไพ่นางฟ้า ไพ่นางฟ้าบอกว่า เนี่ยเดี๋ยวการกลับมาคราวนี้ คุณและเขาจะมีสถานะเขาลบเลือนเรื่องความผิดหวังไปเรียบร้อยแล้ว คุณและเขาเป็น True Love เป็นรักแท้นะ จะเปิดใจคุยกันมากขึ้น แล้วก็จะปรับความเข้าใจกันด้วยคือเขาพร้อมที่จะแก้ไขตัวเองอะเพื่อคุณแล้วนะคะ ในวันที่จะไม่มีคุณ ทีนี้ก็แล้วแต่ตัวคุณแหละว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่าเพราะแต่ละคนอะดีเทลมันไม่เหมือนกัน ไพ่พี่พันตาจะมาบอกว่าไง ให้ไพ่พี่พันตาแนะนำหน่อยนะคะ แนะนำคุณ แล้วก็ไปดูด้วยว่าเขาจะเป็นยังไง บางครั้งคุณก็เครียดแหละ ไม่รู้จะทำไง แต่ก็ต้องพยายามรักตัวเอง มันดีอยู่แล้ว การรักตัวเองอ่ะ มันไม่ต้องเสียใจเลยสักวัน แล้วคุณก็ฝันดี แล้วส่วนเขาล่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาจะต้องทำเป้าหมายให้บรรลุ นั่นก็คือการได้คุณกลับมา แล้วก็แต่งงาน เฮ้ เป็นแบบนั้นเลย เขาเคยช่วยเหลือคุณ เขาจำได้ และตอนนี้เขาก็จำเป็นจะต้องติดสินบนกับคุณ หรือเขาจะต้องมาให้คำมั่นสัญญาคุณอีกรอบหนึ่ง แต่สุดท้ายท้ายสุด ก็เป็นความรักที่ยืนยาว นั่นเองนะคะ เอาไพ่ Key of Love มาดูซิว่าจะคล้ายกันไหม ก็คืออันเนี้ย Key of Love นะคะ เขาจะมาบอกในเรื่องราวของ ปมปัญหาหรืออะไรที่จำเป็นจะต้องรู้อะที่ไพ่อยากจะบอก หลง เขาหลงอะหลงคุณแล้วล่ะตอนเนี้ย แต่ก่อนเขาเป็นแบบ ก้อนหินสิ้นใจปะ นายก้อนหิน แต่ก่อนเขาเป็นนายก้อนหิน ใช่ ไม่รู้สึก ไม่รู้สา ไม่จริงหรอก รู้สึกแหละ แต่ทำเป็นไม่รู้สึก แล้วก็ตอนเนี้ย วนกลับมา อยากที่จะได้คุณ คุณรู้สึกแบบ ทำไมอ่ะ จะต้องให้มันมีประเด็นก่อน ทำไมจะต้องสับสนน่ะ ครั้งแรกคุณก็จริงจังอยู่แล้วอ่ะ เล่นกับความรู้สึกเหรอ เดี๋ยวต่อยให้หรอก ไม่ใช่ เขาก็จะกลับมา แล้วก็มีพลังงานที่เบิกบาน แล้วก็อยู่กับคุณไปตราบชั่วนิจนิรันดรอ่ะ คุณรู้สึกดีบ้างไหมอะคะ เดี๋ยวดูช่วงเวลาที่สำคัญสำคัญ คุณจะตีเป็นเดือนเป็นปีก็ได้นะ แล้วแต่ คุณไปตั้งสวดเอาเองอะ เลข9นะคะ 9 สัปดาห์ 9 วัน วันที่ 9 เดือน 9 เลข 5 5 สัปดาห์ 5 เดือน เดือน 5 5 วัน หรือวันที่ 5 ของเดือนนะคะ ไปดูว่าจริงๆแล้วเขาอยากให้คุณเป็นอะไรในชีวิตของเขา หรือเขามีข้อความอะไรที่ซ่อนอยู่ในใจนอกเหนือจากความรู้สึก ของไพ่ The Hermit แล้วนะคะ เขาบอกว่าสิ้นสุดทางเพื่อน เขาไม่ได้คิดกับคุณเป็นเพื่อน ฉันรอเธออยู่นะ เขารอคุณน่ะ มีลูกด้วยกันนะ มาถึงแบบรวดเร็วนะ ข้ามขั้นตอน หึงนะ ห่วงนะ รู้หน่อยสิ ขอโทษที่ทำไม่ดี เขาบอกแบบนั้น ฉันจะดูแลเธอให้ดีที่สุด กลับมาได้ไหม เฮ้อเฮ้อ ขอให้เราเป็นคู่กันนะ วันนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับ Random ขอขอบคุณมากที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ดูโฆษณานะคะ สมัครเป็นสมาชิกวันนี้ได้ถวายดอกบัวนะคะ เดือนละ1ครั้ง ครั้งนี้ก็จะเป็นวันที่ 11 ก่อนที่จะถึงวันมาฆบูชา แล้วก็ก่อนที่จะถึงวันวาเลนไทน์เราก็จะไปทำให้กับพระแม่ลักษมี พวกคุณก็สามารถอำนวยพรตามไปด้วยก็ได้นะคะ หรือการที่สมัครส่วนตัว ก็ได้ การไม่ได้สมัครนั้นบางคนอาจจะติดปัญหาหรือระบบอะไรก็ไปที่ LINE นะคะ @panlovetarot นะ ไม่มี at sign เลขบัญชีก็จะมีอยู่หน้าโปรไฟล์ก็ไปดูชุดละ100 บาทนะคะ ถ้าสมัครเป็นสมาชิกก็ได้ทุกระดับแหละ จะได้เข้าโครงการดูให้ได้บุญด้วย ก็คือการหักแล้วก็นำไปทำบุญในทุกๆส่วน ใต้คลิปเนี่ยก็จะมี ร้านค้าของแพนนะคะ ก็ ซื้อสินค้าได้ปักไปแล้ว รายได้ก็นำไปหักแล้วก็ไปทำบุญ ก็ได้ร่วมบุญ คือโครงการดูให้ได้บุญ คลิปเก่าไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless นะคะ ฝากคลิป 1 นาที 3 นาที แล้วก็ชุมชนก็จะมีข่าวสารให้ได้ทราบ ก็ประมาณนี้ ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพหน่อยนะคะ มันเป็นในเรื่องของฝุ่น อันนี้สำคัญ เป็นห่วงพวกที่เป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ แล้วก็ในทุกๆคน วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย